เรียกแจกหรือว่าขายอะไรยังไงก็เดี๋ยว
มาเล็กๆเอาปลาร้า
ใช่แล้วใช่ไหมคะ
อหย่างนั้น
ปลาร้าปลาร้า
ฮะ
ปลาร้า ปลาแดกบุดร
เนี่ยแสบตัวค่ะเนี่ย
เอา
แซ่บบ่ล่ะเอาบ่ล่ะเอา
แสบแสบค่ะพี่
นี่มัน มันบ่จืดคืออันน้ำจะดิ
เอาแล้วนี่ฝาสีเขียวเหรอพี่
ฝาสีเขียว
เนี่ย
สีเขียวกับสีแดงต่างกันยังไงคะ
เออ
สีแดงสีเขียว สีเขียวนี่จะ สีเขียว อ่ามันจะออกนัวและหวานนิดนึงสำหรับคนวัยรุ่นที่ชอบหวาน ตัวนี้จะออกนัวแล้ว
นัวและหวาน
นัวนำอ่ะ นัวนัวใช่ใช่นัวเค็ม
นัวนำ
แมน
น้ำเลยบ่
มันบดนั่นซ้ำน้ำน้ำน้ำเจ้าเด้นี่ น้ำเจ้ามันจืด
น้ำเลยบ่ เอา
อันนี้จะซิมเบิ้งมันเข้มเลย
เข้ม
เออน้ำเจ้ามันบ่ได้เครื่องข่อยดอกนี่
เอาก่อนนี้มันน้ำปลาร้าอันนั้นมันน้ำเปล่า
แต่มันจืดไง
ก็อันนี้มัน มีรสชาติไง
ก็ใช่มันมีรสชาติ นี่ต้องเฮ็ดแนวนี่มาอย่าไปเฮ็ดน้ำ
เอาแล้วถ้าเกิดคุณหิวน้ำอ่ะจะกินได้ไหมเอาถามสาวเล็กดูเอา
ก็กินน้ำสิ ไม่กินทำไมน้ำปลาร้า
ก็มันไม่อร่อยไง
โอ้ยเป็นเลย
มันต้องใส่กับตำส้ม
เศร้าเศร้าเศร้า
ตำมะละกอ
เศร้าเศร้า ไปไปเอาเอา ไป ไปซิมเบิ้งดีกว่าน้ำเจ้าน่ะ
ปลาร้าอุดรเนี่ยสมมติถ้า เอฟ ซี อยากได้อะไปหาที่ไหนได้อะ
สั่งทีมงานเราได้
ทางทีมงานเราได้
ได้ทักหาแล้วพี่ก็ต้องทักหาผม
หรือว่าทักเพจ
พร้อมส่ง
ทักเพจบ่าวดอนสาวดอนค่ะ
พร้อมส่งแบบนี้เลย
ใช่ พร้อมส่ง
ปอดขั้นต่ำหนึ่งขวด
ได้หมด
ส่งฟรี
ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีคิดเงินนะ
เก็บเงิน คิดเงินปลายทางเออส่งฟรีส่งฟรีนะครับแต่คิดเงินปลายทาง
ปลายทาง โอ้ยเสียคลิปไปเจ้า
นี่ ไป เขาไล่แล้วไปเรา
ไป
กลับได้แล้ว
ได้แล้ว คนละแพ็คนะคะ
ได้ กลับไปไหนนะ
ไปไหน ไปไหนล่ะพี่ไปไหน้
โอ ไอ้ข้าอย่างยับ
ตาม
เจิบเจิบ